สวัสดีครับเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสานะครับกับผมครูหยางครับวันนี้มาสอนคำว่าปู้หรือแปลว่าไม่ตามคำเรียกร้องนะครับลูกศิษย์บอกว่าครูหยางคะหนูอยากให้ครูยกตัวอย่างคำว่าปู้หรือว่าปูตัวนี้นะครับว่ามันใช้ยังไงบ้างที่เราคุ้นหูได้ยินกันบ่อยๆนะครับปู้ตัวนี้สอนมาอ่านได้สองเสียงนะครับก็คือปู้กับคำว่าปูเราจะผ่านเสียงก็ต่อเมื่อเสียงที่4กับเสียงที่4เจอกันถ้าปู้ตัวนี้อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นเสียงที่2ทันทีอ่านว่าปูนั่นเองนะครับเรามาดูนะครับว่าการใช้มีอะไรบ้างนะฮะเริ่มจากคำที่1不好吃ไม่อร่อยปู้แปลว่าไม่เห็นไหมครับมันเป็นการปฏิเสธในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับแต่การปู้ตัวนี้สามารถเอาไปปฏิเสธเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตได้เช่นกันนะครับในกรณีนี้คือบอกว่าไม่อร่อยนะณตอนนั้น不好吃ไม่อร่อย不好吃คำว่าอร่อยแปลว่า好吃好แปลตรงตัวแปลว่าดี吃แปลว่ากินรวมกันครับ不好吃แปลว่าไม่อร่อยนะครับอย่างเช่นเราถามว่าครูหยางไม่อร่อยหรอ杨老师不好吃吗ไม่อร่อยเหรออ๋อ不好吃ไม่อร่อยอร่อย好吃อร่อยไหม好吃吗ไหมหรือเหรอใช้คำว่า吗เพราะมันเป็นเครื่องหมาย question mark ถูกต้องไหมไหมหรือเหรอใช้คำว่า吗好吃吗อร่อยไหม好吃吗อร่อยไหมนั่นเองนะครับอ่านตามครูอย่างอีกรอบหนึ่งนะครับคำว่าไม่อร่อยนะฮะปู้สีแดงแปลว่าไม่นะฮะปู้好吃ไม่อร่อยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูคำต่อไปปู้เหมือนกันนะฮะปู้หมิงป่ายนะปู้หมิงป่ายนะปู้หมิงป่ายแปลว่าไม่เข้าใจปู้หมิงป่ายนะไม่เข้าใจนะฮะแปลว่าไม่เข้าใจผู้หมิงป่ายไม่เข้าใจนะครับหรือเราจะใช้คำว่า不懂นะ不懂นะไม่เข้าใจ不懂我不懂ก็ได้我不懂ฉันไม่เข้าใจนะฮะ不懂不明白หรือใช่ว่า不了解ก็ได้不了解ก็ได้นะ不清楚ได้เยอะเลยคำว่าไม่เข้าใจได้เยอะมากไม่จำเป็นมีแค่สองคำนี้นะ不明白นะ不懂นะ不了解不知道ไม่ทราบก็ยังได้นะครับได้หลากหลายคำนะฮะโอเคนะครับเรามาดูคำต่อไปนะครับ不知道ไม่ทราบไม่รู้不ยังคงแปลว่าไม่知道แปลว่ารู้รวมกันครับ不知道ไม่รู้ไม่ทราบถ้าเขาถามว่าครูหยางไปไหนเธอรู้ไหม杨老师去哪儿เธอรู้ไหม你知道吗เธอ你ทราบ知道เห็นไหมสีน้ำเงิน知道ทราบไหม吗你知道吗เธอทราบไหมเธอรู้ไหมฉันไม่รู้我不知道对不起ขอโทษนะฮะ对不起ขอโทษนะครับ我不知道แปลว่าฉันไม่ทราบ หรือจะแปลว่าฉันไม่รู้นะครับ แล้วแต่พวกเราจะแปลนะฮะจะแปลว่าไม่ทราบไม่รู้ได้เลยนะครับ不知道不แปลว่าไม่知道แปลว่าทราบ ฉันทราบแล้วฉันรู้แล้ว我知道了ฉันทราบแล้ว我知道了ฉันทราบแล้วนั่นเองนะครับอ่ะคำต่อมาไม่น่ารักเลยอะนะไม่น่ารักภาษาจีนว่าจังไหน不可爱不可爱นะครับ不แปลว่าไม่可爱แปลว่าน่ารักนะ爱ตัวเดียวดูสีนะครับแปลว่ารัก爱ตัวเดียวแปลว่ารัก可爱แปลรวมกันแปลว่าน่ารัก可爱แปลรวมกันแปลว่าน่ารักนะฮะดังนั้นถ้าเวลาเราบอกว่าไม่น่ารัก เขาไม่น่ารักอ่ะ他不可爱เขาไม่น่ารักฉันน่ารักไหม我ฉันน่ารัก可爱ไหมหรือเลยใช้คำว่า吗我可爱吗คนบ้าที่ไหนถามตัวเองว่าน่ารักไหมนี่นะครับนะเราลองฝึกถามดูเราเอาไว้คุยกับแฟนเราดูนะ宝贝我可爱吗ฉันน่ารักไหมอ่ะ今天我可爱吗วันนี้ฉันน่ารักไหมอ่ะนะแฟนเราสวนกลับมา不可爱ไม่น่ารักนะ不แปลว่าไม่可爱แปลว่าน่ารักอ๋อ好可爱อ่ะน่ารักมาก好可爱น่ารักมากหรือใช่很可爱ก็ได้นะครับอ่ะต่อไป不好看ไม่สวย不好看ไม่สวยนะเหมือนเดิมครับคำว่า不แปลว่าไม่不แปลว่าไม่好แปลว่าดี好แปลว่าดี看แปลว่าดู好看แปลว่าดูดีนะแปลตรงตัวก็แปลว่าสวยนั่นเองใช้กับผู้หญิงก็ได้ใช้กับเสื้อผ้าก็ได้นะฮะสวยดูดีอะไรเงี้ยประมาณนี้นะหนังก็ได้นะดูไม่สนุกเลยนะถ้าเป็นหนังก็เกี่ยวกับดูไม่สนุก好看แปลว่าดูสนุกนะดูดีก็คือดูสนุกแต่ถ้าเกี่ยวกับคนก็เรียกว่าสวยแต่ถ้าเกี่ยวกับภาพยนตร์หนังสือก็แปลว่าดูสนุกนะครับแต่ถ้าเกี่ยวกับคนก็แปลว่าสวยถ้าเกี่ยวกับสิ่งของก็แปลว่าสวยงามนั่นเองนะครับกรณีนี้เขาบอกว่า不好看นะอันนั้นกำลังพูดถึงคนสิ่งของเราแปลว่าไม่สวยแต่ถ้าพูดถึงดูหนังสือดูหนังภาพยนตร์น่ะ不好看จะแปลว่าไม่สนุกก็ได้เพราะว่าไม่สนุกก็คือดูไม่ดีก็คือหนังเรื่องนี้ไปดูแล้วไม่ดีเลยก็คือมันดูไม่ดีอ่ะไม่สนุกอ่ะนะดูแล้วไม่เพลิดเพลินตาก็เลยกลายเป็นว่าไม่สนุกได้ด้วยนะครับแต่ในกรณีนี้ใช้กับคนหรือสิ่งของเราเรียกว่าไม่สวยใน不好看อีกทีนึงนะครับ再来一次不แปลว่าไม่好看แปลว่าดูดีดูไม่ดีก็คือดูไม่สวยนั่นเองนะครับผ่านนะครับต่อไปไม่เพราะ不好听不แปลว่าไม่好แปลว่าดี听แปลว่าฟัง不好听ฟังไม่ดีก็คือฟังไม่เพราะนั่นเองนะครับฟังไม่ดีก็คือฟังไม่เพราะเมื่อกี้เราบอกว่า好看ดูดีดูดีก็อาจจะดูว่าดูสวยถ้าเป็นหนังภาพยนตร์อะไรพวกนี้ก็หนังสือก็เรียกว่าดูสนุก นะแต่กรณีนี้不好听ฟังไม่เพราะอ่ะอย่างเช่นเราฟังเพลงของ คนคนนี้เพราะไหมโอ้ยไม่เพราะ不好听เพราะ好听นะถ้าเพราะก็ใช้ว่า好听很好听เพราะมากเลยพี่เบิร์ด的歌นะเพลงของพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด的歌เพลงของพี่เบิร์ด很好听ฟังเพราะมากเลย好听ฟังเพราะนั่นเองนะครับ ต่อไปยังอยู่ในหมวดของไม่เหมือนกันไม่พอใจภาษาจีนว่า不满意不满意不满意แปลว่าอะไร不满意แปลว่าไม่พอใจ满意แปลว่าพอใจเธอพอใจไหม你满意吗เธอพอใจไหมเราเอาของขวัญให้เขาอะ ซื้อของขวัญให้เขาแล้วถามเฮ้ยคุณพอใจไหม你满意吗คุณพอใจไหมเธอพอใจหรือยังที่ไปฟ้องแม่ฉันแล้วฉันโดนด่า你满意了吗เธอพอใจแล้วหรือยัง了吗แล้วหรือยัง你满意了吗เธอพอใจแล้วหรือยังนะฮะอยากได้นู่นอยากได้นี่แม่ซื้อให้หนักชุดใหญ่เลยพอใจหรือยัง你满意了吗ฉันไม่พอใจ我不满意ไม่พอใจ不满意แค่เติมคำว่าไม่เฉยๆก็คือ不เห็นไหมฮะพอใจเรียกว่า满意อ้าว我满意了ฉันพอใจแล้ว我满意了我满意了ฉันพอใจแล้วโอเคไหมครับ满意พอใจนั่นเองนะครับ ต่อไปไม่ต้องการภาษาจีนเรียกว่า不需要ไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการเธอละ我不需要你了ฉันไม่ต้องการเธอละเมื่อกี้ฉันต้องการให้เธอมาช่วยเธอไม่มาตอนนี้ฉันไม่ต้องการแล้ว现在我不需要你了ตอนนี้ฉันไม่ต้องการเธอละไอ้เมื่อกี้ตอนเรียกนะไม่ยอมมานะ需要แปลว่าต้องการฉันต้องการเงิน我需要钱我ฉัน需要ซอวอี需需要ต้องการ我需要ตัง钱ฉันต้องการตังฉันต้องการความรักของเธอ我ฉันต้องการ需要ของเธอ你的ของเธอ你และเติม apostrophe 的你的爱我需要你的爱ฉันต้องการความรักของเธอนะ我不需要了ฉันไม่ต้องการแล้ว我不需要了ฉันไม่ต้องการแล้วนะครับก็คือของชิ้นนี้ฉันไม่ต้องการแล้วฉันให้เธอ我不需要了我送给你ฉันมอบให้เธอ我送给你นั่นเองนะครับ不需要แปลว่าไม่ต้องการ需要ต้องการนั่นเองครับ ต่อไปไม่เสียใจเด้ไม่เสียใจไม่เสียใจเลยว่า不ไม่เหมือนเดิมนะ不เสียใจไหม不เสียใจไหม不ต้องการไหม不นะรักไหม不เห็นไหมฮะใช้不หมดเลยนะเข้าใจไหม不ไม่不懂ไม่เข้าใจ不明白ไม่เข้าใจ不明白ไม่เข้าใจนะครับเอาลองดูนะครับ ไม่เสียใจ不伤心ไม่เสียใจ不伤心ฉันไม่เสียใจ我不伤心ฉันไม่เสียใจ我不伤心ฉันไม่เสียใจเธอเสียใจไหม你伤心吗เธอหนีตามฉันมาเนี่ยเธอเสียใจไหม你伤心吗เธอเสียใจไหม你伤心吗คุณเสียใจไหมอ๋อ我不伤心ฉันไม่เสียใจนะ不伤心ไม่เสียใจอย่าเสียใจ不要伤心อย่าเสียใจหรือใช้คำว่า别伤心อย่าเสียใจเสียใจใช้คำว่า伤心จำให้ดีๆนะ伤心แปลว่าเสียใจนะครับดังนั้นไม่เสียใจก็เติมคำว่าไม่不伤心ถ้าเสียใจก็我好伤心ฉันเสียใจมาก我好伤心ฉันเสียใจมาก妈妈好伤心แม่เสียใจมากที่รู้ว่าเธอโกหกเขานั่นเองนะครับเอาละอย่าคำว่าไม่ลืมเอาฉันไม่ลืมหรอก老板我不忘记นะฉันไม่ลืมแน่นอน我不หรือว่า我不นะแต่อันนี้ต้องอ่านว่าปูนะโทษทีนะครับครูหยางทำผิดนะต้องอ่านว่าปูว่างจี้นะเปลี่ยนจากไม้โทเป็นไม้จัตวาเพราะเสียงสี่กับเสียงสี่ปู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 เห็นไหมปูเป็นเสียงที่สี่ว่างหวังหวังว่างเสียงที่สี่ตัวแรกต้องเป็นปูนะปูว่างจี้นะไม่ลืมนะปูว่างจี้ไม่ลืมคำว่าลืมภาษาจีนเรียกว่าว่างจี้นะฉันไม่ลืม我不忘记ฉันไม่ลืม我不忘记ฉันไม่ลืมนั่นเองนะ忘记แปลว่าลืมนะครับพวกเราครับคำว่า忘记สองคำนี้มันแปลตรงตัวว่างแปลว่าลืมจี้แปลว่าจำ忘记แปลว่าลืมจำนั่นเองคนจีนเขาเรียกลืมจำนะอ๋อฉันลืมจำ我忘记ลืมจำก็แสดงว่าจำไม่ได้ไงลืมจำไว้ในสมองเรานะฉันไม่ลืม我ไม่ลืม不忘记ในที่นี้ต้องผันเสียงเป็นเสียงสองนะครับ不ต้องอ่านว่า不忘记นะ我不忘记นะฮะฉันไม่ลืมนั่นเองนะครับ你忘记什么吗คุณลืมอะไรไหม你忘记什么吗คุณลืมอะไรไหมอ๋อ我不忘记了ฉันไม่ลืมแล้วนะ不忘记ไม่ลืมแล้วนะครับแต่คำว่าลืมจริงๆเราใช้คำว่าว่างก็ได้นะฮะว่างลืมแล้วว่าง了ฉันลืมแล้ว我忘了ฉันลืมแล้ว我忘了นะว่างตัวนี้เป็นกริยานะฮะเป็นคำว่าลืม我忘了ฉันลืมแล้ว忘记แปลว่าลืมนั่นเองเหมือนกันนะครับต่อไป ไม่ระวังอ่ะไม่ระวังใช้ว่า不小心นะ不小心ไม่ระวัง小心แปลว่าระวังนะ小แปลว่าเล็ก心แปลว่าใจเฮ้ยทำใจให้มันเล็กๆหน่อยอย่าทำใจพองโตแบบไม่กลัวใครอย่าทำเป็นแบบนั้นนะทำใจให้มันระวังเล็กๆหน่อยก็คือ小心ใจเล็กก็คือระวังนั่นเองนะ你要小心คุณต้องระวังนะ你要小心คุณต้องระวังนะแต่ในกรณี对不起我不小心ขอโทษนะผมไม่ระวังไปเหยียบใส่คุณ我不小心踩到你นะ我不小心踩到你นะ我不小心踩到你ฉันไม่ทันระวังไปเหยียบใส่เธอนะไปเหยียบใส่เธอนะครับ踩到你ฉันไม่ระวังนะครับ小心แปลว่าระวังนั่นเองนะครับ再来是不小心ไม่ระวังก็ระวังเฉยๆก็เรียกว่า小心杨老师小心一点นะระวังหน่อยนะ杨老师小心点นะระวังหน่อยนะครับโอเคนะผ่านนะครับไม่ได้ยากเกินไปนะพวกเรานะฝากพวกเราคนไหนที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามครูหยางนะครับมาเรียนด้วยกันได้ทุกๆคืนเวลา 2 ทุ่มใน TikTok ก็ได้นะครับชื่อว่าเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสาถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะถ้าใครไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะขอบคุณทุกๆคนนะครับคนไหนที่สนใจอยากสั่งซื้อสไลด์ไฟล์ PDF แบบนี้ทักมาหาครูได้เป็นไฟล์นะไม่ใช่หนังสือนะเป็นสไลด์ตัวนี้เลยนะครับนะต่อไปไม่น่าเบื่อภาษาจีนเรียกว่า不无聊นะ不无聊นะไม่不无聊แปลว่าไม่น่าเบื่อบางคนอ่านว่า不无聊ได้ไหมถ้าไต้หวันก็อ่านว่าอูแต่ถ้าจีนก็อู不无聊แปลไม่น่าเบื่อ我觉得好无聊ฉันรู้สึกว่าน่าเบื่อมาก我觉得好无聊นะฉันรู้สึกว่าน่าเบื่อมากแต่กรณีนี้บอกว่าไม่น่าเบื่อไปดูหนังเป็นไงบ้างอ๋อ不无聊ไม่น่าเบื่อ我觉得一点都不无聊ฉันรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อสักนิดเลย一点都不无聊ไม่น่าเบื่อเลยสักนิดเลย一点สักนิดเลย都不无聊ไม่เบื่อเลยนะครับ我觉得很无聊ฉันรู้สึกน่าเบื่อมาก今天我觉得ฉันรู้สึกว่า好无聊น่าเบื่อมากนะครับนะ